สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะพูดกันถึงเรื่องราว การกลับมาของวูล์ฟเวอรีนกันต่อนะครับผมซึ่งบอกไว้เลยว่าเรื่องราวเนี่ยนะครับมันจะค่อยๆคลี่คลายปมขึ้นมาเรื่อยๆ ในตอนแรกเนี่ยนะครับผมเราได้เห็นกันไปแล้วถูกไหมครับว่าศพของวูล์ฟเวอรีนนะครับผมได้ถูกดึงออกมาจากโลงอะดาแมนเทียมได้ยังไงกันครับมันเป็นฝีมือของตัวของคิตตี้ไพรครับผมแต่หลังจากนั้นเนี่ยนะครับศพของโลแกนก็ได้ถูกขโมยไปจาก location ลับ และไปไปมาๆนะครับผมก็ได้มีใครบางคนเนี่ยคืนชีพโลแกนขึ้นมาและพยายามที่จะเปลี่ยนเขาให้กลายเป็นอาวุธสังหาร แต่ดูเหมือนว่า healing factor ของเขาเนี่ยนะครับผมจะทำให้เขาได้สติขึ้นมาก่อนครับ แต่ผลของการคืนชีพมาเนี่ยมันก็ทำให้เขานั้นสูญเสียความทรงจำทุกอย่างไปนะครับผมโลแกนในตอนนี้นะครับเปรียบเสมือนสัตว์ป่าแล้ว เรื่องราวจะเป็นยังไงแล้วก็ก่อนที่จะเริ่มรับชมกันนะครับเราจะขอโปรโมทรายการใหม่ของเรากันนิดนึง ตอนนี้นะครับผมมีรายการเกี่ยวกับฟุตบอลมาครับผมเป็นรายการที่จะพูดถึงเรื่องราว น่าสนใจเก็บความรู้ต่างๆเกี่ยวกับโลกฟุตบอลยังไงก็ฝากไปดูด้วยนะครับกับช่องฟุตบอลเวิลด์นะครับผมก็ขอฝากเอาไว้ด้วยนะ โอเคนะครับผมทีนี้เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาแล้วก็เราไปเริ่มรับชมรับฟังกันเลยดีกว่านะครับผมกับเรื่องราว Return of Wolverine กันต่อเลยดีกว่าครับ หลังจากที่วูล์ฟเวอรีนเริ่มจะได้สติ และคุยกับตัวเองครับ สุดท้ายตัวของเขาก็ตัดสินใจออกมาจากถ้ำที่เป็นแลบทดลองของเบอร์นาร์ด และเขาก็ได้ค้นพบนะครับผมว่าช้างแมมมอสที่วิ่งหนีออกมาจากแลบก่อนหน้านี้นั้นได้ถูกหน่วยของโซเฮรายิงจนตายนอนกองอยู่ข้างหน้าถ้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เขาได้มองไปเห็นรถของหน่วยรบโซเฮรานั้นกำลังขับออกไปซึ่งวูล์ฟเวอรีนเองเนี่ยนะครับผมก็รู้ดีว่าเขาต้องทำอะไรในตอนนี้ ตัวของเขาเนี่ยยังไม่แน่ใจกับสิ่งใด ๆ เลยนะครับเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าอะไรเนี่ยเป็นแรงผลักดันทำให้เขาต้องทำในตอนนี้ แต่ทางเดียวที่จะรู้ได้นะครับผมก็คือต้องลุยไปก่อนก็แล้วกันแหละครับ ตัวของวูล์ฟเวอรีนได้ถอดหน้ากากอันขาดของเขาออกมาแล้วก็โยนทิ้ง พร้อมกับหยิบปืนของหน่วยรบที่มันถูกช้างแมมมอสเนี่ยล้มทับไปตายเนี่ยนะครับขึ้นมาแล้วก็หยิบกุญแจมอเตอร์ไซค์พร้อมกับขับมอเตอร์ไซค์ที่มันถูกทิ้งอยู่ตรงนั้น ขับตามเหล่าหน่วยรบไปในทันที หลังจากที่ตามไปได้สักพักหนึ่งนะครับผมวูล์ฟเวอรีนได้ขับมา เขาก็จะได้ขับมาตรงท่าเรือและได้ค้นพบกับที่อยู่ของเหล่าหน่วยรบ ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นไซต์งานที่มีนักวิทยาศาสตร์นะครับคอยทำงานอยู่ในนั้น หน่วยรบโซเฮล่านั้น ได้เรียกให้นักวิทยาศาสตร์ทุกคนมารวมตัวกัน ทุกๆ คนออกมาเดี๋ยวนี้ ทุกๆ ผู้อยู่อาศัยออกมารวมตัวเดี๋ยวนี้เหล่านักวิทยาศาสตร์ก็ตกใจกันใหญ่เลยนะครับผมว่าเกิดอะไรขึ้น พวกเราทำอะไรกัน พวกเราก็ทำตามที่แกบอกทั้งหมดแล้วไม่ใช่หรือไง และจากนั้นหนึ่งในหน่วยรบนะครับผมก็ได้ชี้ไปที่เด็กคนหนึ่ง ว่าพวกเขาต้องการตัวของเด็กคนนั้นไป ตัวของแม่ของเด็กพยายามจะขอร้องแล้ว ได้โปรดเถอะ มันไม่ถูกต้องนะทำแบบนี้ ได้โปรดอย่าทำแบบนี้เลย น้ำตาของผู้เป็นแม่ได้หลั่งไหลออกมา อย่าทำแบบนี้ฉันขอร้อง และจากนั้นนะครับผมการฆ่าล้างทุกคนในไซต์งานวิทยาศาสตร์ก็ได้เริ่มต้นขึ้นครับผมบ้านช่องนะครับได้ถูกเผาจนหมด ซึ่งหนึ่งในนักวิทยาศาสตร์นี้นะครับก็ได้วิ่งหนีออกมา แต่ดูเหมือนว่าเขานะครับผมจะหนีไปได้ไม่ไกลเพราะว่าวูล์ฟเวอรีนเองเนี่ยนะครับผมได้มองไปและเห็นว่าบนหอคอยนะครับมีทหารคนหนึ่งนั้นเอา sniper มาคอยเล็งนักวิทยาศาสตร์อยู่ ในใจของวูล์ฟเวอรีนเองนั้นก็คิดนะครับผมว่าอย่าทำแบบนั้นแกอย่าทำแบบนั้น แต่แค่ความคิดนะครับผมไม่อาจเปลี่ยนแปลงความเป็นจริงได้นั่นเอง กระสุนได้ถูกลั่นออกมาจากปลายกระบอกปืน และพุ่งเข้าไปทะลุตัวของนักวิทยาศาสตร์คนนั้นตายในทันที เมื่อเห็นดังนั้นเนี่ยวูล์ฟเวอรีนก็รู้ได้เลยครับผมว่าสถานการณ์ในตอนนี้ไม่ดีแล้วเขาต้องรีบเข้ามาช่วย เขาได้รีบซิ่งมอเตอร์ไซค์มาแต่ดูเหมือนว่าในระหว่างที่วูล์ฟเวอรีนนะครับผมกำลังซิ่งมานี่เอง มือ sniper ที่อยู่บนหอคอยนะครับผมก็จะได้เห็นกับตัววูล์ฟเวอรีนและพยายามยิงใส่วูล์ฟเวอรีนแต่ดูเหมือนว่ากระสุนนัดแรกเนี่ยนะครับผมจะพลาดไม่โดนนะครับทำให้วูล์ฟเวอรีนนะครับผมเอาปืนที่เขาหยิบมาด้วยเหมือนกันเนี่ยยิงสวนกลับไปในทันที กระสุนนะครับผมได้พุ่งเข้าไปโดนมือ sniper เต็มๆนะครับผมถึง 3 ดอก จนมือ sniper เนี่ยล้มลงไปนะครับแต่ดูเหมือนว่ามือ sniper คนนี้นะครับผมเขาจะไม่ใช่ sniper ธรรมดา เพราะชายคนนี้คือโอเมก้าเรดนั่นเองครับในวินาทีที่โอเมก้าเรดได้ล้มลงไปแส้โลหะได้งอกออกมาจากมือของเขาคว้าปืนที่กำลังจะตกลงและโอเมก้าเรดนะครับผมก็ได้ลุกขึ้นมาใหม่ พร้อมกับเอาปืนนั่นแหละครับผมเล็งเข้าไปที่วูล์ฟเวอรีนและยิงใส่ล้อรถของมอเตอร์ไซค์วูล์ฟเวอรีนในทันที กระสุนนั้นเจาะเข้าไปที่ยางรถได้เกิดระเบิดออกและมอเตอร์ไซค์ก็ได้พลิกคว่ำวูล์ฟเวอรีนนั้นกระเด็นตกลงมาจากมอเตอร์ไซค์ในทันทีและหัวของเขานะครับผมก็ได้ตีลังกากระเด็นไปฟาดกับหินจนเขาเนี่ยหมดสติลงไป ทุกอย่างได้ดำมืดไปหมด และในระหว่างที่ทุกอย่างนั้นดำมืดนี่เองตัวของวูล์ฟเวอรีนนะครับก็ได้เข้ามาสู่ในโลกแห่งความทรงจำในตอนนี้ความทรงจำของวูล์ฟเวอรีนนั้นว่างเปล่าเขาจำอะไรไม่ได้เลย ตัวของเขาได้มองเข้าไปเห็นห้องขัง ซึ่งห้องขังในนั้นนั้นก็มีตัวของวูล์ฟเวอรีนที่อยู่ในร่างต่างๆอยู่นะครับผมและคนที่เขากำลังมองอยู่ในตอนนี้ ก็คือวูล์ฟเวอรีนผู้บ้าคลั่งราวกับสัตว์ป่าและทันใดนั้นเอง ก็ได้มีเสียงของผู้หญิงอีกคนหนึ่งนั้น เข้ามาในหัวของเขาพร้อมกับร่างของเธอที่ปรากฏตัวออกมาอยู่ข้างๆของวูล์ฟเวอรีนถ้าเป็นฉันจะไม่เข้าไปใกล้กว่านี้นะพ่อหนุ่มไอ้หมอนั่นนะมันคนบ้าชัดๆเลย แล้วจากนั้นนะครับผมวูล์ฟเวอรีนที่ถูกขังอยู่ในกรงเนี่ยนะครับที่เป็นร่างบ้าคลั่งของเขาร่างที่ไร้สตินั้นก็ได้พยายามที่จะจู่โจมตัวของวูล์ฟเวอรีนที่อยู่ภายนอก แต่ดูเหมือนว่าเขาจะติดกรงขังเอาไว้ และผู้หญิงคนนั้นเนี่ยก็ยื่นกุญแจให้กับวูล์ฟเวอรีนว่ามันไม่เป็นไรหรอก เขาไม่สามารถทำอะไรนายได้ ถ้าหากนายไม่ยอมปล่อยเขาออกมา ไม่มีอะไรในโลกแห่งนี้สามารถออกมาได้ถ้านายไม่ยอมให้มันออก และจากนั้นนะครับผมวูล์ฟเวอรีนเนี่ยก็จะได้มองไปที่กรงขังอื่นๆ ซึ่งกรงขังเหล่านี้นะครับผมคือเศษเสี้ยวความทรงจำต่างๆของวูล์ฟเวอรีนที่กระจัดกระจายกันออกไป ไม่ว่าจะเป็นความทรงจำเกี่ยวกับ Weapon X ความทรงจำเกี่ยวกับ Storm ความทรงจำเกี่ยวกับเซเบอร์ทูธไซคลอปเอง หรือว่าตัวของเขาหรือเหล่าศัตรูของเขาทั้งหมด มันได้ถูกเก็บเอาไว้ในนี้ แต่ความทรงจำต่างๆเนี่ยนะครับผมมันเป็นเหมือนห้องขังถูกไหมครับ แต่มันมีอยู่โซนหนึ่งเนี่ยนะครับผมที่มีสัญลักษณ์ประหลาดเป็นจุด 3 จุดอยู่นั่นเอง ไอ้จุด 3 จุดนี้มันคืออะไรกัน นั่นไม่ใช่ประตูหรอกโลแกน มันคือกำแพงต่างหากล่ะ และมันอยู่ตรงนั้นด้วยเหตุผลบางอย่าง นายคงไม่อยากจะเข้าไปดูในนั้นหรอก เชื่อฉันเถอะ นายจะโมโหมากๆ แต่พอโลแกนได้ฟังไปเนี่ยครับเขาก็ยิ่งสงสัยมากกว่าเดิมอีก และมากไปกว่านั้นนะครับผมผู้หญิงที่คุยกับเขาเนี่ยมันคือใครกันอยู่นะครับผมทำไมถึงมาอยู่ในหัวของเขาได้ เธอเป็นใครกันแน่ ตัวของฉันน่ะเหรอ ตัวของฉันมีชื่อว่าเพอร์เซโฟนียังไงล่ะ และฉันเนี่ยเป็นเพื่อนที่ดีของนายมากๆเลยนะเพอร์เซโฟนีอย่างนั้นเหรอ แต่คนที่ตายไปได้บอกฉันว่า เธอกำลังจะทำอะไรที่แย่มากๆกับโลกใบนี้ ฉันควรจะทำทุกอย่างเพื่อหยุดตัวเธอเอาไว้ แต่เพอร์เซโฟนีก็ได้ตอบกลับไป ว่าโลแกน นายนะกำลังเข้าใจผิดแล้ว แล้วจากนั้นเพอร์เซโฟนีก็ได้เข้ามาจูบโลแกนที่รัก ฉันน่ะเป็นคนพานายกลับมามีชีวิตนะ แล้วจากนั้นนะครับผมตัวของวูล์ฟเวอรีนก็ได้สติตื่นขึ้นมา และดูเหมือนว่าเขาเนี่ยนะครับผมจะได้เจอกับนักวิทยาศาสตร์ที่รอดชีวิตมาได้ ได้โปรดเถอะวูล์ฟเวอรีนได้โปรดเถอะตัวของฉันชื่อว่าอันนา นายต้องช่วยฉันนะ นายต้องช่วยฉัน พวกมันเอาลูกของฉันไป พวกเราต้องตามไป ก่อนที่มันจะสายเกินวูล์ฟเวอรีนที่เพิ่งได้สติมานั้น ก็พยายามจะช่วยทุกวิถีทางนั่นแหละ คุณผู้หญิง ผมจะช่วยคุณนะ เท่าที่ผมทำได้ แต่ว่าแต่วูล์ฟเวอรีนมันคือใครกัน นายก็คือวูล์ฟเวอรีนยังไงล่ะ ซึ่งตัวของวูล์ฟเวอรีนเองนะครับผมก็ไม่มีความทรงจำอะไรเกี่ยวกับตรงนั้นอยู่เลยครับ ผมตื่นขึ้นมาและทุกอย่างมันก็ระเบิดไปหมด ผมได้ต่อสู้กับไอเสือเขี้ยวดาบ ซึ่งพอวูล์ฟเวอรีนเนี่ยพูดคำว่าเสือเขี้ยวดาบหรือเซเบอร์ทูธขึ้นมานั้น ภาพความทรงจำของเซเบอร์ทูธคู่ปรับของเขา มันก็แวบเข้ามาในหัว ตัวของผมเองสามารถต่อสู้ได้ และตัวของผมก็ยังมีความนึกคิด มีจริยธรรมที่สามารถแยกแยะออกว่าอะไรดีไม่ดี ผมรู้ดีว่าการลักพาตัวเด็กไปเนี่ยเป็นเรื่องที่แย่ และตัวของผมเองเนี่ยก็รู้ว่าเวลาที่ผมเนี่ยเกิดบาดแผลขึ้นมา ผมจะสามารถรักษาบาดแผลของตัวเองได้ แต่ยกเว้นแผลตรงนี้ เป็นแผลที่เดียวที่มันยังคงรักษาไม่หายดี ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม และจากนั้นนะครับผมอันนาเนี่ยก็ได้เล่าเรื่องของวูล์ฟเวอรีนเพิ่มเติมให้กับตัวเขาเองได้ฟัง ว่าตัวของนายนะสามารถดมกลิ่นผ่านสายลมได้ด้วยซ้ำไป ตัวของนายเนี่ยเป็นนักล่า ตัวของนายสามารถฆ่าได้ทุกอย่างนั่นแหละ ฆ่าอย่างนั้นเหรอ ฆ่าทุกอย่างอย่างนั้นเหรอ ก็ใช่นะสิ แล้วตอนนี้เนี่ยฉันต้องการให้นายเนี่ยไปฆ่าผู้คนที่มันฆ่าเพื่อนของฉัน แล้วมันเอาลูกของฉันไป พวกปีศาจร้ายจากโซเทรา โซเทราอย่างนั้นเหรอ ตัวของผมได้ยินชื่อนี้มาหลายรอบแล้ว ใช่แล้วล่ะ และที่แห่งนี้เองก็เป็นสถานที่ของพวกมัน นี่คือแลบของพวกมัน พวกมันได้พาตัวของนักวิทยาศาสตร์มาที่นี่ และบังคับให้พวกเขาทดลองสิ่งต่างๆที่พวกมันต้องการ และหลังจากนั้นนะครับผมอันนาก็ได้เล่าเรื่องของลูกของเธอให้กับตัวของวูล์ฟเวอรีนได้ฟัง ว่าเขาชื่อว่าเพอร์เลน เขาอายุเพียง 15 ปีเท่านั้น แต่พวกมัน พวกโซเทราก็ได้ฉีดบางอย่างเข้าไปในร่างกายของลูกของฉัน ซึ่งตัวของวูล์ฟเวอรีนเองนะครับผมก็คิดว่า ไอ้พวก Soteira เนี่ยน่าจะเปลี่ยนแปลงตัวของเพอร์เรนนั้นให้กลายเป็นเหมือนที่ตั้งไข่ที่มีชีวิตอยู่และปล่อยให้บางสิ่งบางอย่างที่มันฉีดเข้าไปเนี่ยเติบโตขึ้นมาในร่างของตัวของเด็กคนนั้นวูล์ฟเวอรีนนะครับผมบอกว่าไม่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยเขาจะช่วยตัวของเพอร์เรนออกมาให้ได้และตัวของอันนานะครับผมก็ได้บอกย้ำนะครับว่าวูล์ฟเวอรีนหลังจากนายช่วยลูกของฉันเนี่ยนายต้องฆ่าพวกมันนายต้องฆ่าพวกคนที่เอาลูกของฉันไปเข้าใจไหมเพราะนายนะคือวูล์ฟเวอรีนซึ่งวูล์ฟเวอรีนเนี่ยนะครับผมก็เริ่มที่จะสงสัยแล้วนะครับว่าพวกเราเนี่ยรู้จักกันมาก่อนหรือเปล่าแต่ตัวของอันนานะครับผมก็บอกว่าพวกเราเนี่ยไม่ได้รู้จักกันแบบส่วนตัวหรอกแต่นายเนี่ยเป็นคนดัง คนดังจากอะไรกันจากการฆ่าอย่างนั้นเหรอไม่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 ใช่แบบนั้นนายน่ะดังด้วยเหตุผลอื่นต่างหากเรื่องราวที่ฉันรู้มาเกี่ยวกับนายทั้งหมดเนี่ยเป็นข่าวลือคือเอาอย่างนี้นะคนธรรมดาอย่างพวกเราแบบฉันเนี่ยไม่ค่อยได้มีโอกาสหรือไม่มีโอกาสที่จะไปคุยกับคนแบบนายหรอกแต่มีอยู่3เรื่องราวเกี่ยวกับนายที่ฉันรู้ว่ามันเป็นจริงเพราะฉันเห็นมันกับตาและเรื่องราวที่ตัวของอันนานะครับผมได้รู้จักกับวูล์ฟเวอรีนเนี่ยก็คือเหตุการณ์ที่วูล์ฟเวอรีนนะครับผมได้เข้าไปหยุดวายร้ายที่เรียกได้ว่าเป็นชายผู้บ้าคลั่งและต้องการจะแก้แค้นทุกอย่างเขานะครับผมเป็นชายผู้โกรธแค้นและเอาอาวุธปืนเนี่ยนะครับผมมาสร้างเป็นหุ่นยนต์ติดกับตัวพร้อมที่จะบุกเข้าไปในโรงพยาบาลแต่วูล์ฟเวอรีนนะครับผมก็ได้เข้ามาหยุดเอาไว้ก่อนที่กระสุนปืนเนี่ยจะเข้าไปใส่ผู้คนบริสุทธิ์ที่อยู่ในโรงพยาบาลนั้นวูล์ฟเวอรีนนะครับผมได้ถูกกระสุนปืนยิงเข้าไปแต่เขาก็ยังคงไม่ยอมแพ้และพุ่งเข้ามาจัดการตัวของชายคนนั้นที่เป็นอาชญากรไปนายคือฮีโร่วูล์ฟเวอรีนนายคือฮีโร่งั้นเหรองั้นก็แปลว่าตัวของฉันน่ะเป็นฮีโร่เพราะฉันฆ่าคนอย่างนั้นเหรอวูล์ฟเวอรีนนะครับผมได้เปลี่ยนชุดของเขาและเตรียมพร้อมที่จะออกไปช่วยลูกของอันนาแต่อันนาก็ได้ตอบกลับไปว่าไม่ใช่แบบนั้นตัวของวูล์ฟเวอรีนน่ะเป็นฮีโร่เพราะว่าเขาน่ะช่วยผู้คนไม่ได้เพราะเขาน่ะฆ่าคนหรอกแล้วจากนั้นนะครับผมในความทรงจำของวูล์ฟเวอรีนนี้เองนะครับก็ได้เป็นการปลดล็อกความทรงจำที่ตัวของเขาเป็นฮีโร่และตัวของฮีโร่ของวูล์ฟเวอรีนนะครับผมก็ได้ออกมาอีกครั้งหนึ่งแล้วดูเหมือนว่าโลแกนนั้นจะเริ่มจำตัวของตัวเองได้ขึ้นมาแล้วอันนา เธอบอกฉันว่าคนที่เอาลูกของเธอไปเนี่ยคือพวก Soteira ถูกไหมเธอเคยได้ยินชื่อนี้ไหมเพอร์เซโฟนีซึ่งอันนานะครับผมก็ตอบกลับไปว่าเพอร์เซโฟนีเนี่ยแหละคือคนที่อยู่เบื้องหลัง Soteira ทั้งหมดลูกของฉันน่ะได้ถูกนำพาไปที่เมืองของเธอเมืองของเพอร์เซโฟนีเธอน่ะมันคือปีศาจร้ายและเมื่อวูล์ฟเวอรีนได้ฟังดังนั้นนะครับผมดูเหมือนว่าเขาก็จะเริ่มแน่ใจในอะไรบางอย่างแล้วแม้ว่าความทรงจำทั้งหมดยังไม่กลับมาแต่สิ่งที่เขาจะทำต่อไปนี้นะครับผมมันคือวูล์ฟเวอรีนฉบับฮีโร่ที่เราคุ้นเคยกันนั่นเองงั้นถ้าเธอบอกว่าเพอร์เซโฟนีคือปีศาจแล้วก็งั้นเราก็ไปเจอปีศาจกันดีกว่าและเขาก็ได้งอกกรงเล็บของเขาออกมาและเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนะครับผมรอติดตามชมกันได้ในตอนหน้าเลยครับในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกับผมคงต้องขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ